สวัสดีค่ะ พบกับวีอีกแล้วนะคะ จากที่วีเคยพูดไว้ในคลิปก่อนๆ คลิปที่แล้วนะคะว่าวีจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปดูแม่ขายหน่อไม้ตอนเช้านะคะ ที่ตลาดแลงบ้านติ้วนะคะ วันนี้วีก็จะพาเพื่อนๆนะคะ ไปดูนะคะว่าแม่ขายยังไงค่ะ แม่น่ะล่วงหน้าไปตั้งแต่ตีห้าแล้วล่ะวีตามไปทีหลังค่ะ เพราะวีต้องทำงานบ้านนะคะ เล็กๆน้อยๆค่ะ แล้วก็ตามไปเปลี่ยนลุงนะคะ เพราะว่าลุงกับแม่ไปที่ตลาดกันแล้วเดี๋ยวขอทำงานบ้านเล็กๆน้อยๆก่อนนะคะ แล้วก็ไปกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้วีก็นึ่งข้าวนะคะ เดี๋ยวเราจะมาบ้านภาษาวีก็เรียกว่าปงข้าวนะคะ ก็คือเอาข้าวนะคะ มาทำให้มันเอ่อหายร้อนนะคะ คือไม่ไม่ร้อนมากนะคะ แล้วก็กระติบนะคะ ค่ะ ตอนนี้วิก็ทำงานบ้านเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะตามไปดูแม่ที่ตลาดนะคะ ว่าจะขายหน่อไม้เป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวไปกันเลยค่ะ
เหลืออีกกี่วัน อีกกี่คืน ที่จะมีเธอ
ตอนเช้าๆนะคะ อากาศกำลังเย็นสบายค่ะที่บ้านนี้ ช่วงนี้ก็พายุเข้าด้วยนะคะ นอกจากจะอากาศดีแล้ว ค่ะ ตอนนี้วีก็ถึงตลาดแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปที่แผงแม่นะคะ ที่แม่ขายตอนเช้านะคะ แล้วก็เปิดร้านน้ำต่อเลยค่ะ ว่าน้องจะมาขายต่อตอนกลางวันด้วยนะคะ ไปแล้วเนี่ยค่ะ ลุงมาเปิดร้านรอแล้วนะคะ สับฝรั่งอยู่ค่ะ ตอนเช้าๆนะคะ ตรงนี้นะคะ ที่ตลาดเย็นก็จะมีการขายอาหารเช้านะคะไก่ย่าง ไก่ทอด หมูปิ้ง แล้วก็กับข้าวต่างๆ ส่วนแม่ก็นะคะ ขายฝรั่ง แล้วก็มีเป็นพวกมะละกอของสวนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ขายดีปะ
อร่อยไหม
<laughs> มีปลาทูอยู่ข้างๆนะคะ เนี่ยค่ะ เอาหน่อไม้เหลือแค่นี้เอง
ขายดีขายดี
ขายดีมากเลยค่ะ ส่วนฝรั่งก็เก็บมาเมื่อวานค่ะ หลังโลละสามสิบห้าค่ะ สามโลร้อยนะคะ ก็จะมาขายตอนกลางวันด้วยนะ เนี่ยค่ะ ลูกไม่สวยเราก็จะมาสับเป็นถุง แล้วก็มีพริกเกลือนะคะ มีเป็นหน่อไม้ต้มด้วยค่ะ ถุงละยี่สิบค่ะ ที่เราไปหากัน นี่ค่ะถุงใหญ่มาก ยี่สิบบาทคุ้มค่าจริงๆค่ะของสวนเราเอง แล้วก็จะมีเป็นเห็ดหอมนะคะที่วีบอกไว้ เห็ดหอมนี่ขายยังไงคะ เห็ดหอม
ห้าสิบบาทเล็ก
ห้าสิบบาทถุงเล็ก ถุงเล็กนี่ก็จะประมาณ
สองขีด
สองขีดค่ะ โลเท่าไหร่คะ
สองร้อยห้าสิบ
โลละสองร้อยห้าสิบนะคะ แล้วก็ครึ่งโลก็หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทนะคะ ขายอยู่ประจำเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้ก็จะนำเสนอให้ดูนะคะ เดี๋ยววันนี้ชงน้ำให้ดูด้วยที่ตลาด ว่าวีจะชงน้ำแซ่บแค่ไหนนะคะ เอาอะไรคะแม่ อันนี้เป็นฝรั่งที่ไม่สวยใช่ไหมคะ
ครับ
เราเอาเม็ดออกก่อนนะคะลุงบอก เอาเม็ดออกก่อนแล้วก็ ก็กรอกเป็นใส่ถุงแบบนี้นะคะ แล้วก็มีพริกเกลือถุงละยี่สิบบาทนะคะ ลูกไม่สวยเรา มันก็ไม่ใช่ว่ามันไม่อร่อยนะคะ มันก็อร่อยค่ะ แล้วก็เราให้เยอะด้วยนะคะ ถุงนึงที่ให้ดูก็เกือบโลอะค่ะ บรรจุใส่เนี่ยเกือบโลเลย รับรองว่าคุ้มค่าแน่นอนนะคะ <laughs> สำหรับใครที่อยากจะมาอุดหนุนนะคะ แวะมาอุดหนุนกันได้นะคะ น้ำร้อนหรือยังคะลุง
ร้อนแล้ว
ร้อนแล้วนะคะ เดี๋ยวค่ะฝั่งโน้นนะคะ
ฝั่งนี้เอาน้ำใส่
โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูนะคะว่าน้ำมันร้อนหรือยัง อ๋อ นี่นะคะ ฝั่งนี้ยังไม่ร้อน อ๋อ โอเค เดี๋ยวรอสักครู่ค่ะ เมาส์มอยนะคะ เมาส์มอย โอเคค่ะ ระหว่างนี้นะคะวีก็จะเอ่อแคะฝรั่งนะคะ เพื่อกรอกใส่ถุงนะคะ รอน้องด้วยค่ะ กว่าน้องจะมา แล้วก็กรอกให้แม่ขายด้วยนะคะ ลูกที่ไม่สวยอะค่ะ เราก็จะมาซ่อมนะคะทำให้มันสวยค่ะ แล้วก็กรอกใส่ถุงนะคะ จะได้ไม่เสียเนาะ ช่วงนี้ก็มีลูกค้าน้ำก็จะขายน้ำไปด้วยนะคะ ยี่สิบบาท ตอนนี้นะคะก็ได้เวลาเก็บแล้วนะคะ เดี๋ยว มาช่วยแม่เก็บก่อนนะคะ จะมูฟขึ้นไปข้างบนค่ะ อุ๊
นี่กูว่าที่ดีกันนะ
ค่ะมูฟขึ้นมาข้างบนนะคะ เดี๋ยวจัดร้านรอน้องๆเลยค่ะ
หัวหัว
ลูกค้าค่ะ
ซื้อดี
<laughs> ลูกค้า นี่ค่ะ จัดไว้รอน้องนะคะ น้องมาขายต่อตอนช่วงกลางวันนะคะ แล้วก็มีลูกค้าน้ำวีก็จะไปชงน้ำรอนะคะ ชงน้ำรอน้องเขามาก็จะได้พร้อมขายเลย เดี๋ยววันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ กลับบ้านไปกับแม่ค่ะ นี่ก็เป็นหน่อไม้ที่เหลือของเราใช่ไหมคะแม่
อืม เดี๋ยวสามถุงแค่นี้เลย
แล้วสามถุงแค่นี้ ถุงละยี่สิบบาทค่ะ ใหญ่มากเลยนะคะ นี่ค่ะร้อนๆยังเหลืออยู่นะคะ หาเยอะมากค่ะของสวนมีทุกวันค่ะ ไม่ต้องซื้อนะคะ เราก็ได้เต็มๆเลย แต่ว่าเราก็ลงแรงนะคะในการหา เศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ยังไงก็ดีค่ะ สบายใจด้วย นี่ค่ะ ลูกนี้นะอร่อย ถึงไม่สวยแต่อร่อยนะคะ ลูกนี้ รับรองกรอบแน่นอน อันนี้ของสวนนะคะ ยังไม่ได้ไปรับมา ที่เราไปหากันเมื่อวาน โอเคค่ะ เดี๋ยวรอน้องค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ได้หลายถุงแล้วค่ะ มาแล้ว น้องมาแล้ว <laughs> น้องอ้อนะคะ โอเค ก็จะ ต่อให้น้องเลยค่ะ แต่กี้ก็ขายได้หลายแก้วแล้วนะคะ น้องก็จะมาต่อเลยค่ะ น้องชายมาแล้ว การตำอันดับหนึ่งเลยค่ะ ใช่ไหมคะ <laughs> ลวกเส้นขนมจีนบีบ น่ากินมากเลย แซ่บๆ กินประจำค่ะ กินมาหลายปีแล้วค่ะ กับฝีมือเชอรี่นะคะ นั่งกินที่ตลาดนะคะ ก็ตามอัตภาพค่ะ แต่ก็แซ่บได้อยู่นะคะ โอ้เส้น